เอ๊ะ
Building.
มามาครับมา test กันก่อน test กันก่อน เดี๋ยวนะ
Construction complete.
เออผมลืมไปแล้วว่าด่านนี้มันต่อบ้านยังไงนะ
Building. New construction options.
ตะกี้ก็ลืมดู minimap ก่อนเข้าเกมนะครับ
Construction complete.
โอเค
New construction options.
ผมเดาว่ามันต้องไปด้านหน้านะเพราะปกติ
Building.
map ส่วนใหญ่มันก็ไปด้านหน้า
Unit ready.
รู้สึกว่าจะมี แร่ด้านหน้ากับแร่ด้านหลังนะครับโอ้ยแต่ผมเหมือน
Unit ready.
เหมือนผมต่อผิดทางนะ
New rally point established.
ไปครับผม โอ้โห ถ้าผมต่อลงมาด้านล่างนี้ใช่ไหม ผมได้แร่เพชรแบบ
Construction complete.
หวานๆไปละ
Building. New construction options.
ไปครับไป เอาน้องหมาไปสำรวจเปิดแมปก่อน สวัสดีครับคุณพุทธิลักษณ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เหมือนผมพลาดนะเนี่ยเกมนี้
Construction complete. Building. New construction options.
โอเคครับ
Unit ready.
บ้านฝ่ายตรงข้ามอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เสียงแมงมุม เดี๋ยว
Building.
ที่ผมได้ยินเสียงแมงมุมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสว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 ย
Unit lost.
ฝ่ายตรงข้ามเอาแมงมุมมาตายฟรีครับผม
Unit ready. Construction complete. Building. Structure sold.
โอเค ผมเห็นบ้านฝ่ายตรงข้ามแล้ว เหมือน ผมสังเวยหมาไปตัวหนึ่งนะครับ
Unit ready.
เพื่อที่จะเห็นบ้านของฝ่ายตรงข้ามนะ
Insufficient funds.
อุ้ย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 ฝ่ายตรงข้ามเสียเวลาเอาตัวรถแร่มาไล่แมงมุมเราครับ อืม
Unit ready. Construction complete. Building. Unit lost.
เฮ้ย
Building.
อ๋อ อุ้ยฝ่ายตรงข้ามเขาวันนี้รัวๆเลยฮะ ฟาร์มรัวๆไม่สนใจ ใคร
Unit ready. Construction complete.
ตอนนี้แหละครับ เรียบร้อยครับ อุ้ยแต่ฝ่ายตรงข้าม
Low power.
ทำการอันนี้ไปก่อนนะ
Building.
เขาทำการแบบสร้างตัวไอตัวลงซ่อมแบบรู้อนาคตนะครับ
New rally point established.
<laughs> สร้างโรงซ่อมแบบคนรู้อนาคตนะ
Unit ready. Construction complete.
อืม เขาประเมินแล้วแหละว่าโดนแน่ๆโอ้โห
Building. Training.
คนนี้ไม่ ธรรมดาครับฝีมือดู
Unit ready.
ละ
New rally point established.
ก็น้องหมาตัวนี้ผมควรเปิดให้หมดก่อน
Unit ready.
Ready, comrade. Vehicle reporting.
Training.
โอเค
Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Unit ready.
อืม
Unit ready.
แย่ละ
Unit ready. Training.
อืม ฝ่ายตรงข้ามก็คือเล่นเป็นนะครับ
New rally point established. Construction complete. Unit ready. Unit lost.
อืม
Unit ready.
ฝ่ายตรงข้ามต่อมากินแร่ได้ก่อนเรานะ ผมว่าอันตรายแล้วอย่างนี้
Lost. Unit lost. Unit ready.
ก็ถังผมกับเขาพอๆกันเลยอะ
Unit lost. Unit ready. Construction complete.
อันตรายครับผม
Unit lost. Training. Unit ready. Unit ready.
โอ้
Unit lost.
ผมต้องเป็นฝ่ายตั้งรับตอนนี้
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
ฝ่ายตรงข้ามจะเห็นหรือเปล่า อุ๊ย
Construction complete.
มันเขาเห็นนะครับว่าผมแยกรถไปด้านล่างนะ
Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Building. Low power.
โอ้รถหมด โอเคครับ ขอตัดตัว อันนี้ด้านหน้าก่อนแล้วกัน
Unit ready. Construction complete.
อันตรายมากอะตอนจังหวะเนี้ย
Building. Training.
หมาผมก็หมด
Unit ready.
โอ้โหฝ่ายตรงข้ามแบบอย่างเดือดครับ
Unit ready. Unit
เอ๊ะ แล้วหมาผมไปไหนหมด
Unit ready. Construction complete. Unit ready. Cannot deploy here. Construction complete. Unit lost.
อืม
Unit lost.
โอ้ยอืม
Unit ready. Unit lost.
วิ่งลงด้านล่างครับ ไอ้รถคันนี้เราใหญ่กว่า ผมว่าเราน่าจะกินกองตัวนี้เขาได้เยอะมาก แล้วฝ่ายตรงข้ามก็กินกองผมได้เยอะมากๆ เหมือนกัน
Unit ready. Building.
<laughs> ยากครับยากเกมนี้ยากมาก
Ready. Unit lost. Cannot deploy here. Our base is under attack.
ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้หลอยเราใช่ไหม
Unit ready. New rally point established. Unit lost. Construction
ยากแล้วครับเกมนี้
Unit ready.
ฝ่ายตรงข้ามชั้นเชิงเขาก็สูงอ่ะ
Structure sold. Building.
ตีตีตี
Vehicle reporting. Waiting ready, comrade. Moving.
อืม
Unit ready. Ore miner under attack.
โอ้ย
Construction complete.
Waiting order. Location
Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
อื
Building.
มลืมสร้างรถถังเพิ่ม
Ore miner under attack. Unit lost. Unit ready.
ผมใช้รถถังพวกนี้เป็นอันนี้ได้ไหมไอ้ยพูดผิดรถแร่
Primary building selected. New rally point established.
โอเคครับแมงมุมผมน่าจะแผงฤทธิ์อยู่นะแต่ตรงข้ามเออรถถังเขาหายเพราะแมงมุมผมเยอะเหมือนกัน
Unit ready. New rally point established.
โอเครถถังฝ่ายตรงข้ามเขาหายเพราะแมงมุมผมเยอะเหมือนกันครับ
Ready.
Location confirmed.
Cannot deploy here.
Vehicle reporting.
Unit
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถถังผมมันไม่ยอมไปด้วย
Unit lost.
น่าจะชนะอยู่นะ
Ready.
Ready,
Unit ready. Unable to comply. Building in progress.
อืม
Construction
เกมตึงจัดครับ
on hold. Cancelled. Training.
โอเคผมว่าผมต้องผสมแมงมุมไปด้วยอะ
Unit ready.
Waiting order. Vehicle reporting.
Unit ready.
Changing position. Comrade.
Unit lost.
Waiting order. Vehicle reporting. Moving.
Unit lost.
โอเคโอเค
Unit ready.
ผมว่ากองนี้ผมน่าจะกินเขาได้
Unit lost.
โอเคครับเรากินกองรถถังใหญ่เขาได้ละ
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Building.
Location confirmed.
Unit ready.
โอเค
Unit lost. Unit ready.
โอเคครับเรากินกองรถถังใหญ่เขาได้
Unit
เดี๋ยวผมต้องไปกินกองรถถังเล็กเขาต่อ
lost.
เอ้ยกองรถถังเล็กอะไรผมว่าเคลียร์เคลียร์ด้านหน้าเลยครับ
Unit lost.
Location confirmed.
Unit ready. Unit lost. Unit ready.
Location confirmed.
Construction complete.
Comrade,
Unit ready.
โอเคครับฝ่ายตรงข้ามเขาต้องเคลียร์แบบพวกแมงมุมแมงมุมด้วยนะ
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
โอเค
Unit
เขาต้องเคลียร์เขามีภาระเคลียร์แมงมุมด้วยครับ
Unit ready. Training. Unit lost.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแมงมุมเราป่วนอยู่นะแมงมุมเราป่วนใช้ได้เลยครับ
Unit ready. Unit lost.
โอเค
Unit promoted.
เอ่อ
Ready. Unit lost.
โอเคเข้ารถแร่เลยครับเราจังหวะนี้เราเข้ารถแร่ได้ครับผม
Unit lost.
Unit ready. Unit lost.
กินรอกินกองเล็กของฝ่ายตรงข้ามครับ
Unit lost.
นี่ฝ่ายตรงข้ามเผลอปุ๊บสร้างมาเสร็จเราครับผม
Unit ready.
Waiting order. Ready, comrade.
Unit ready.
โอเคโอเคโอเค ได้เปรียบครับได้เปรียบ
Unit lost.
แต่เราต้องห้ามประมาทนะได้เปรียบก็ต้องห้ามประมาทครับผม
Unit ready.
Ready, comrade.
Unit ready.
โอ้
Building.
ฝ่ายตรงข้าม เปลี่ยนรถแร่มาด้านล่างไง
Unit lost. Unit ready.
Moving.
Unit lost.
อืมผมต้อง
Ready, comrade. Ready, comrade. Location confirmed.
ผมว่าตอนกองนี้ผมน่าจะเอาอยู่ครับ
Insufficient funds.
Waiting order. Waiting order. Moving. Waiting order. Ready,
โอเค
Ready, comrade.
น่าจะได้อยู่มั้ง
Moving.
Construction complete.
นี่ฝ่ายตรงข้ามกำลังนี่แหละหันเหความสนใจ
Unit ready.
Ready, comrade. Vehicle reporting. Moving. Location.
Unit ready.
ผมว่าผมตัดกองเสริมเขาตรงนี้ครับ
Unit ready.
Ready, vehicle reporting. Encountering enemy. Waiting order.
Unit ready. Unit
โอเคครับผมเราได้สามบั้งมาคันหนึ่ง
Lost.
ถือว่าสวยเลย
Unit ready.
โอเค หารถถังเขาหายไปครับหมายความว่าเขาจะสร้างรถถังช้ากว่าเรานะ
Unit ready.
เรามีสามบั้งติดมาด้วยครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยตอนนี้
Training.
อ้า
Unit ready. Unit lost.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคันนี้
Ready. Training.
ผมว่าผมติดไอตัวคนไฟฟ้ามาด้วยดีกว่า น่าจะได้เปรียบครับ
Unit lost. Unit ready.
ต้องเอาหมาไปยืนอยู่ข้างหน้าเป็นโล่อะ
Unit ready.
เรามีสามบั้งอยู่ผมว่าเราน่าจะชนะได้ไม่ยากครับ นี่เราเรามีสามบั้งผสมมาด้วยอ่ะ
Unit ready.
เอ่อคนไฟฟ้า โอเคครับสามบั้งเราได้เปรียบครับผม
Lost.
จี จี ละ จี จี ละอย่างนี้ จี จี ละ
Player
จี จี ครับผม
You have
มาครับผม
options.
เจอยูรี่นี่ผมไม่รู้สักทีว่าต้องแก้ทางไงนะ ทีมเจอแล้วปวดหัวจัดครับ
Building.
เราขายก่อนจันอืมใช่ครับใช่
Construction
โอ้เล่นมาตั้งนาน
Building.
ไม่รู้หลายๆอย่างเลย
New rally point established. New construction options. Unit ready.
ที่จริงผมน่าจะสร้าง robot tank มาเมื่อกี้
New rally point established.
น่าจะเก็บตังค์แล้วลง robot tank ไปเลย แล้วก็แบบ จี จี my friend
Unit ready.
Comrade, order received.
Comrade
Construction complete.
Waiting orders.
New construction options.
Conscript reporting.
Building.
Order received.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาอืม ลำมวยอยู่ได้ลำมวยอยู่ได้น้องหมา
Construction complete. Structure garrison. Building. New construction options. Unit ready.
โอ้โอ้ยปลักเหรอ เขาออกปลักมาทำไมอ่ะถ้าไม่ใช่ engineer ใช่ไหมครับ
Unit ready. Construction complete. Building. Construction complete.
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ละไม่ได้ละ
Building. Unit ready.
โอ้สด ตึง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  เล่นลุมสิรอคนเข้าห้องมากกว่านี้ก่อนครับ
Insufficient funds.
อุ้ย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 เรียก sentry gun เขาได้นะอันนี้ ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยครับผมสวย
Unit ready.
War miner here. Equal share for everyone.
สวัสดีครับคุณ
New rally point established.
คายวอลเกอร์ทีเอชโอ้ชื่อเท่จัด
Construction complete.
We are armed.
Building.
Da, we will need that.
โอเคครับเขาต้องเสียตังค์สร้างทั้ง
Unit ready.
sentry gun สร้างทั้งอันตัวนี้นะผมโอเคละ
We are armed. Let's keep the ore moving.
New rally point established.
ถือว่าเราประสบความสำเร็จครับแต่ว่าตอนนี้ <laughs> จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
New rally point established. New rally point established. Unit ready.
ต้องสร้างแมงมุมก่อน ผมว่านะ
On hold. Building.
Comrade.
Unit ready.
Location confirmed. Vehicle reporting.
Structure abandoned. Construction complete. Building.
ปึ๊บ ปึ๊บโดดอ่าสวยครับ
Unit ready. Unit ready.
อืม
Unit lost.
เขา วิ่งตรงอันนี้ด้วยนะ
Unit ready.
ไอเขาเรียกว่าไงนะ ตรงราง
Construction complete.
แร่ครับมันทำให้วิ่งช้า
Cannot deploy here.
ลงนะ แมงมุมเราจะโดดเข้าบ้านเขาได้
Building. Unit ready.
ยากขึ้นกว่าเดิมครับ
Unit lost. Unit ready.
เฮ้ยโดด
Unit lost.
โดดหน่อยโดดหน่อย
Vehicle reporting.
Unit ready.
ตื้นตื้นตื้น ตื้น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 
Construction complete. New rally point established. Unit ready.
Waiting order.
Building.
Location confirmed.
Unit ready.
ตื้นตื้นตื้น
Construction complete. New rally point established. Unit ready. Unit lost.
Location confirmed.
Unit ready.
Vehicle, Vehicle reporting. Changing
อืมผมพยายามจะทำให้ตรงนี้เป็นป้อม ของเรานะครับ
Unit ready.
Vehicle ready, comrade. Target sighted. Vehicle reporting.
Unit ready.
รถถังผมน่าจะเยอะกว่าเขานะ
Construction complete.
Building.
จากความรู้สึกครับ
Unit ready. Unit ready. New rally point established.
อืม
Unit ready.
โอเค
Unit
ผมว่าเดี๋ยวผมจะดันไปเก็บแร่เพชรนะครับ อุ้ยอุ้ย ไปตรงข้ามรวมยัง
Unit
ไม่รวมกองดีครับ
Construction complete. Unit ready. Unit lost. Building. On hold.
เฮ้ย
Our base is under attack.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Repairing. Construction complete. Cannot deploy here. Our base is under attack.
มาตอนไหนเนี่ยพี่ชาย
Building.
ผมตกใจหมดเลย
Unit ready. Primary building selected. New rally point established. Unit ready.
Vehicle reporting.
Unit ready.
Ready, comrade. For the Union. Vehicle reporting. Conscript reporting. Moving out. Waiting order.
Unit ready.
อืม ผมว่าผมเยอะกว่าเขานะ
Complete.
Waiting orders. Moving.
Unit ready.
Location confirmed.
Structure garrison.
เฮ้ยฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นเป็น super weapon แฮะ
Unit ready.
Order received.
Training.
ผมว่าผมต้องจู่โจมแล้ว
Ready.
Location confirmed.
Unit ready.
Conscript reporting.
Construction complete.
Comrade reporting.
Unit ready. Low power.
Ready, comrade.
Building.
Moving.
New construction options.
Waiting order.
Unit lost. Warning, iron curtain detected. Unit lost.
โอเคครับ ด้านหน้าเขาเปิดโล่ง
Building.
แล้วก็เข้าด้านหน้า
Unit lost. Construction complete. Unit lost.
อืม
Unit lost.
ผมไม่ได้สร้างรถถังเพิ่มเหรอเนี่ย
Unit lost. New rally point established. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
ผมว่าผมชนะนะชุดนี้ โอเคครับ
Lost. Our base is under attack.
เฮ้ย ผมกดสร้างแมงมุมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Cancelled. Building.
We will bury them. Ready,
Unit ready.
Moving.
Our base is under
พีจีครับผม
You are victorious.
เนียนขึ้นบนเข้า ใช่ครับใช่